สวัสดีเจ้าค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Dish is Jah รายการทำอาหารที่ไว้ชมเพื่อความบันเทิงใครใครชมชมใครใครทำทำแม่วันนี้อยู่ท้องไร่ท้องนาเนื้อทำไม วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
เขาเรียกขนมได้ไหมอ่ะแบบเครื่องว่างไทยปะเขาเรียกว่าข้าวเกรียบปากหม้อ
อ๋อขนมคุ้นเคยเป็นของว่างของคนไทยมีมาตั้งแต่สมัยอ่ะขึ้นวิกิพีเดียขึ้นมาเพราะถ้าเราจะพูดใช้เวลานานไงก็เกี่ยวกับว่าง่ายมากเอาเป็นไส้หมูแท้ๆเลยเนาะเดี๋ยวแจกสูตรกันไปแล้วการเทปนี้
วัตถุดิบเราเตรียมไว้ให้พร้อมทุกอย่าง
โอเค เริ่มทำเลยไหมล่ะใครก่อเตาไว้เนี่ยร้อนหน้าเหลือเกินฟิลเลอร์ไปหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันก่อนนะว่าครบครันขนาดไหนสำหรับไส้หมูนะคะวัตถุดิบทั้งหมดมีตามนี้ เดี๋ยวเรามาทำในส่วนผสมของไส้หมูกันก่อนเพราะว่าไส้หมูเนี่ยใช้เวลาในการเคี่ยวค่อนข้างนานมาเริ่มกันเลยนะคะขั้นตอนแรกเดี๋ยวจ๋าจะตำรากผักชีกระเทียมพริกไทยเนาะ อ่า รากผักชีกระเทียมพริกไทยพร้อมแล้ว ตั้งกระทะแล้วนะ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะผัดในส่วนของสามเกลอหรือว่ารากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะสัดส่วนก็รากผักชีสามกระเทียมสองพริกไทยหนึ่งแต่จ๋าชอบพริกไทยสองเท่ากับกระเทียมเลยชอบเผ็ดเผ็ดร้อนร้อนตั้งกระทะนะควันขึ้นขนาดนี้เป็นยังไงคะร้อนมาก ใส่หอมแดงลงไปเลยแล้วกัน ขอตะหลิวหน่อย เดี๋ยวเราจะผัดเครื่องก่อนนะนี่ไฟแรงมากแต่ต้องยกกระทะขึ้นเพราะเห็นเขาก่อไฟกันตั้งแต่ตีห้าพยายามอย่าใส่น้ำมันเยอะนะคะไส้หมูไส้ข้างในพวกห่อสาคูข้าวเกรียบปากหม้อจะต้องแห้งที่สุดแต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้หากินแบบไส้หมูแท้ๆยากก็หมูก็แพงบ้างอะไรบ้างขึ้นทุกวันทุกวัน
เพิ่งเคยรู้ว่าเขาใส่หมูจริงๆ
ในอดีตมีหมูจริงๆหรือในร้านบางร้านที่ยังคงเป็นไทยโบราณอยู่ก็ใส่หมูจริงๆเจ้าค่ะขอหมูสด ใส่ไปเลยนะคะเยอะๆหมูสับห้าร้อยกรัมกว่าเราจะไปผัดเขาก็จะ แห้งลงไปอีก เอ๊ะจ้าข้างหลังเขาจ้างมาดีนะทำงานไม่หยุดเลย หอมไหม
ทักทายดิพี่จ๋าทำอะไร
อันนี้คนหรือเครื่องปั้นดินเผาเนี่ย
พ่อทำอะไร
ทำข้าวเกรียบปากหม้อจ้ารอกินนะหนูนะ เดี๋ยวจะรวนหมูให้สุกนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวค่อยใส่เครื่องอื่นๆตามขอใช้โป๊หน่อยจ้ะใช้โป๊หวานเนี่ยนะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่ใส่หน่อยเวลาเราเคี้ยวมันโดนเค็มหวานเค็มหวานสะดุดสะดุดใช้โป๊หวานหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเพิ่มสีสันให้เข้มด้วย น้ำตาลไม้หนู น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งร้อยกรัมใส่ข้าวเกรียบปากหม้อใส่สาคูไส้หมูหวานนำหวานตาม ยังไม่สุกเลยเคี่ยวน้ำตาลให้เกิดการคาราเมลไลซ์ใช้ศัพท์ฝรั่งเข้ามาช่วยเราเป็นแม่บ้านสมัยใหม่ น้ำปลาไหมหนุ่มน้ำปลาน้ำปลาสามช้อนโต๊ะ
ป่านี้ยังไม่มียี่ห้อเข้าเหรอ
ยัง
ปะ
ถ้าเข้านี่จะเทไง
ถ้าเข้าก็จะเทแบบ
จอตูด
เห็นโลโก้ เคี่ยวไปน้ำตาลกับน้ำปลาเคี่ยวน้ำปลาให้หอมโอ้ย feel ดีเนาะ ไหนเห็นเป็นแบบ green screen แบบนี้เราลองเปลี่ยนทุ่งนาเป็นสีส้มสิ อยากเป็นสายหวานขอเปลี่ยนเป็นทุ่งลาเวนเดอร์สีม่วง ตอนนี้กำลังฮิตสีชมพูได้เปล่า อยากชิมเลยอะคิดถึงหมูหวาน หอมน้ำปลา หวานนำเค็มตามชิมเอานะสำหรับรสหวานเค็มแต่เอาให้หวานนำเค็มตาม เดี๋ยวเราจะเอาถั่วลิสงที่ตำแบบแหลกหน่อยลงไปก่อนเพราะเราจะมีสองส่วนเรามีแบบตำแหลกๆแล้วก็แบบเป็นยังเป็นเม็ดๆอยู่ เวลาเคี้ยวจะได้มีมันแล้วก็โป๊ะแปะ ปั๊บในปากจะใส่ถั่วลิสงเป็นเม็ดๆลงไปด้วย จุกทำเองไม่ต้องคิดต้นทุนใส่ลงไปอะไรอร่อยใส่ลงไป เดี๋ยวเราเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะอีกประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีจนกว่าเขาจะเหนียวและแห้งดี ยังรอก่อนไปเล่นก่อนโอเค แหมเหนียวแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพักเขาไว้ยิ่งเย็นก็จะยิ่งเหนียวขึ้นปั้นง่ายในส่วนของไส้เสร็จแล้วก็ทำแป้งแล้วนะหม้อนึ่งอยู่ไหนละมาเซหม้อนึ่งใส่น้ำประมาณนี้นะไม่ต้องใส่เยอะใส่เยอะมากน้ำมันจะฟูขึ้นเดี๋ยวเราเอาผ้าขาวบางคลึงตรงนี้นะแล้วก็เอาหนังยางเส้นใหญ่ๆหรือว่าเอาเชือกก็ได้มัดให้มันตึงเจาะรูผ้าขาวบาง มาผ้าขาวบางมา เอาเคยไปตลาดปะเนี่ยผ้าขาวบางมาขึงไงก็เดี๋ยวเกลี่ยหม้อไงทอดในกระทะไม่ได้นะ
ไม่รู้ว่าต้องใช้ผ้าขาวบางด้วยอ่ะ
เอาแล้วเตรียมเครื่องมาครบเลยจะทำเมนูอะไรเนี่ย
เกี่ยวปากหม้อ
จบเลิก ไปซื้อโหจะไปซื้อยังไงวะเนี่ย
มีไอ้นี่ได้ปะ
อะไรอะ
ไม่รู้
ผงวุ้นตาโทรศัพท์จะทำข้าวเกรียบปากหม้อด้วยผงวุ้นตาโทรศัพท์ผงวุ้นตาโทรศัพท์เนี่ยทำได้หลากหลายรูปแบบเมนูเพราะเป็นผงวุ้นสกัดจากสาหร่ายทะเลสีแดงพันกาซิลเลียจากทะเลแปซิฟิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ ผงวุ้นตาโทรศัพท์ทำข้าวเกรียบปากหม้อ ยายหนูอาจจะเป็นแม่บ้านสมัยใหม่แล้วล่ะต่อจากนี้ ไม่ได้ก็ต้องไหว้เหรอวะ This is สอย่างด้วยผงวุ้นตาโทรศัพท์มาท้าทายใช่ไหมหม้อแมวแล้วเนาะเทน้ำทิ้ง เดี๋ยวจะจะผสมในส่วนของแป้งก่อนนะน้ำสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรหรือว่าหนึ่งถ้วยแป้งข้าวเจ้าสองช้อนโต๊ะแป้งมันหนึ่งช้อนชาและในส่วนผสมของเหลวนี้จ๋าจะใช้ผงวุ้นแค่ สองจุดห้า กรัมหรือหนึ่งช้อนชาเพราะว่าต้องการความยืดหยุ่นเท่านั้นไม่ต้องการความแข็งแรงมากไปกว่านี้คนให้ส่วนผสมเข้ากันให้แป้งละลายดีแล้วเดี๋ยวไปตั้งไฟให้เดือดวิธีการเช็คของผงวุ้นเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีกันอันดับแรกต้องให้เห็นก่อนว่าน้ำเดือดปุ๊บปุ๊บตั้งไฟ คนไปด้วยนะกันแป้งติดก้นหม้อแล้วเดี๋ยวจะไหม้ก่อนอ่าเราเปลี่ยนเตาแล้วนะคะตื่นเต้นและเกินจะสำเร็จหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ถ้าสำเร็จนี่คือปรากฏการณ์แรกเลยนะ This is จ๋าวิธีสังเกตว่าผงวุ้นละลายดีแล้วหรือยังให้ลองใช้ช้อนจุ่มดูหากมีเม็ดเล็กๆติดที่ปลายช้อนหรือทัพพีแปลว่าผงวุ้นยังไม่ละลายหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ให้คนต่ออีกห้านาทีแล้วเช็คใหม่ ผงวุ้นตาโทรศัพท์มี gel strength หรือความสามารถในการฟอร์มตัวสูงและยังสามารถฟอร์มเจลภายใต้สภาวะที่เป็นกรดได้อีกด้วยแข็งตัวได้ง่ายโดยไม่จำเป็นต้องแช่ตู้เย็นและไม่คายน้ำหากต้มละลายกับน้ำจนหมดเดี๋ยวเราจะพักแป้งทิ้งไว้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาปั้นไส้เอามือจุ่มน้ำมันซะหน่อยล้างมือสะอาดนะหนูหนู ปั้นไส้รอปั้นด้วยกันไหมล่ะยืนนิ่งๆ
คุณว่าสำเร็จไหม
นี่อีจ๋าสยะอะไรมาเราทำได้หมด
แก้มาหลายรอบแล้วนะดีดีจ๋าเนี่ย
แก้หมดแล้วถ่ายมาสามสิบกว่าเทปจริงๆถ่ายไปหกสิบกว่าเทปอีกสามสิบกว่าเทปคือแก้ จะเริ่มห่อได้แล้ว
พี่มอสเอาอะไร
ตอนนี้แห้งแล้วเย็นแล้ว เสร็จแล้วนะคะสำหรับข้าวเกรียบปากหม้อแบบไม่มีผ้าขาวบางจานนี้ก็ต้องพิเศษมากขึ้นเพราะว่าด้วยคุณสมบัติจากสาหร่ายทะเลของส่วนผสมในผงวุ้นช่วยอยู่ท้องนานไฟเบอร์สูงแคลอรี่ต่ำเนี่ยกินคนเดียวก็ยังผอมแล้วนี้จ๋าก็ต้องขอบคุณผงวุ้นตาโทรศัพท์นะที่ทำให้จานนี้รอดปลอดภัยจากเจ้าพวกทีมงานนี้อีกแล้วและสำหรับใครที่มีไอเดียดีๆก็เข้ามาแชร์กันแบ่งปันกันบ้างเพราะว่าผงวุ้นตาโทรศัพท์พร้อมตอบรับทุกไอเดีย และเมนูต่อไปจะเป็นอะไรกดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งกดอีกอย่าเพิ่งหนีไปไหน This is จ๋ายังคงอยู่และจะอยู่ต่อไปบ๊ายบาย This is จ๋ารายการทำอาหารที่ไปชมเพื่อความบันเทิงใครๆชมชมใครๆทำทำไปละเดี๋ยวไปกินข้าวเกรียบปากหม้อแบบไม่ใช่ผ้าขาวบางเพราะใช้ผงวุ้นตาโทรศัพท์